สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์สัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ แต่วันนี้เราจะได้มาทบทวนความรู้เกี่ยวกับการวัดความยาวเป็นเซนติเมตร เป็นเมตรนะคะ ว่าเราควรใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการวัดความยาว วันนี้คุณครูได้มีวิดีโอจากบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกวัดความยาวของสิ่งของกัน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดความยาวของสิ่งของ โดยการใช้หน่วยกลางในการวัดกันไปแล้ว เมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองช่วยครูวัดความยาวของริบบิ้นเส้นนี้ ด้วยหน่วยกลางที่ครูกำหนดให้แต่ละชนิดดูนะคะ
เริ่มจากหน่วยกลางที่เป็นยางลบ 1 2 3 4 5 6 7 ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับยางลบ 7 ก้อนค่ะ
ต่อไปเราเปลี่ยนหน่วยกลางจากยางลบมาเป็นก้านไม้ขีดไฟดูบ้างนะคะ เริ่มวัดกันเลย 1 2 3 4 ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับก้านไม้ขีดไฟ 4 ก้านค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้หน่วยกลางที่ต่างกัน ผลการวัดความยาวก็จะไม่ตรงกันค่ะ ดังนั้นเพื่อให้ผลการวัดตรงกันและสื่อความหมายเกี่ยวกับความยาวได้ตรงกัน เราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่เป็นมาตรฐาน และใช้หน่วยความยาวที่เป็นมาตรฐานด้วยค่ะ เราลองมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดต่างๆกันนะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้วัดความยาวมีดังนี้ค่ะ ไม้บรรทัด สายวัดตัว ตลับเมตร ไม้เมตรค่ะ เครื่องมือที่เหมาะสมในการหาความยาวของปากกาด้ามนี้ คือไม้บรรทัดค่ะ เพราะปากกามีความยาวไม่มาก ไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่ดูเหมือนจะสะดวกและง่ายดายที่สุดค่ะ โดยไม้บรรทัดจะมีช่องตัวเลขบอกความยาวเป็นช่องๆ มีระยะห่างเท่าๆกัน 1 เซนติเมตร เริ่มจาก 0 เซนติเมตร ซึ่งไม้บรรทัดบางอันอาจมีตัวเลข0กำกับ แต่บางอันไม่มีนะคะ ซึ่งเซนติเมตรนี้เป็นหน่วยวัดความยาวมาตรฐานหน่วยหนึ่ง ใช้อักษรย่อว่า ซม.จุดค่ะ เครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดความยาวมาตรฐาน จะทำให้ผลการวัดเท่ากัน ไม่ว่าใครเป็นคนวัดค่ะ
การวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดจะเริ่มจาก 1. วางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบ หรือแนวนอนของสิ่งที่จะวัด โดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องวัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัดค่ะ 2. อ่านความยาว โดยดูจากตัวเลขบนไม้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ เห็นไหมคะว่า ตอนนี้เราได้ความยาวของปากกาด้ามนี้แล้ว นั่นคือ 7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยครูวัดสิ่งของต่อไปนี้ ด้วยไม้บรรทัดหน่อยสิคะ ต่อไปมาดูกันที่แก้วน้ำใบนี้บ้างนะคะ การหาความยาวของเส้นรอบวงของแก้วน้ำใบนี้ เราต้องใช้สายวัดตัวค่ะ เพราะสายวัดตัวเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสำหรับการวัดสิ่งของที่มีส่วนโค้ง เพราะสายวัดตัวสามารถโค้งไปตามส่วนต่างๆได้ค่ะ ความยาวเส้นรอบวงของแก้วใบนี้ คือ 15 เซนติเมตรค่ะ มาถึงสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ อย่างโต๊ะตัวนี้บ้างนะคะ ถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดเล็กๆ มาวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้ คงไม่เหมาะใช่ไหมคะ ดังนั้นเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยสำหรับวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆ คือไม้เมตรและตลับวัดค่ะ ไม้เมตรและตลับวัดจะมีหน่วยความยาวที่ใหญ่กว่าหน่วยเซนติเมตร คือหน่วยเมตร ซึ่ง 100 เซนติเมตร เท่ากับ 1 เมตร ทำให้การวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ หรือมีขนาดยาวมากๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยเมตรใช้อักษรย่อ ม. จุดค่ะ ความยาวของโต๊ะตัวนี้ คือ 1 เมตร 10 เซนติเมตรค่ะสำหรับเชือกเส้นนี้ เครื่องมือในการวัดความยาวที่เหมาะสม คือตลับเมตรค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เชือกเส้นนี้มีความยาวมากทีเดียวนะคะ ตลับเมตรจึงเหมาะสำหรับวัดความยาวของเชือกเส้นนี้ค่ะ
เด็กๆ คะ เราลองนำเทปวัดมาวัดสนามฟุตบอลกันนะคะ วิธีการวัดระยะทางด้วยเทปต้องมีคนถือเทป2คน ที่ต้นเทปและที่ปลายเทป เพื่อวัดระยะทางเป็นช่วงๆ แบบนี้ค่ะ สนามฟุตบอลมีความยาวเท่ากับ 105 เมตร และความกว้างเท่ากับ 68 เมตรค่ะ เรามาลองวัดความสูงของโต๊ะโดยใช้ไม้เมตรกันค่ะ ขาโต๊ะนี้มีความสูง 60 เซนติเมตรค่ะ เอ๊ะ แล้วขาเก้าอี้จะมีความสูงเท่าไหร่นะ ขาเก้าอี้มีความสูง 40 เซนติเมตร นี่คือการวัดความสูงค่ะ ซึ่งเป็นการวัดความยาวในแนวตั้ง ตรงข้ามกับการวัดความยาวที่เรารู้จักกันไปแล้ว ที่เป็นการวัดความยาวในแนวนอนค่ะ
จากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว นักเรียนพอจะมีทักษะการวัดความยาวเป็นเมตร เป็นเซนติเมตรขึ้นบ้างแล้วหรือยังคะ ถ้าเรามีทักษะแล้วเราลองไปฝึกทำใบงานของเรากันนะคะ ใบงานของเราจะมีอยู่2ใบงานนะคะ ใบงานที่1คุณครูจะให้นักเรียนวัดความยาวของขวด4ขวดนะคะ ว่าขวดใดมีความยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีคำถามอยู่7ข้อให้นักเรียนตอบด้วยนะคะ ส่วนใบงานใบที่2นะคะ ให้นักเรียนวัดความยาวของส่วนเส้นตรงนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสุดท้ายนะคะว่ามีความยาวเท่าไหร่แล้วนักเรียนตอบความยาวลงในช่องว่างด้านทางขวามือเลยนะคะ เด็กๆฝึกทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์ที่ 13 เราก็ได้เรียนรู้จากการดูคลิปวิดีโอการวัดความยาวเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทบทวนการวัดความยาวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ